ดูเหมือนเป็นหุ้นที่ เข้ามาก็ดูเหมือนจะทำให้หลายๆคนนี่เขาเรียกเล่นรอบได้หลายครั้งนะ
อืม
สำหรับหุ้นนี้ก็คือกรณีของไทยโคโค่นัทจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น COCOCO ซี โอ ซี โอ ซี โอ นะฮะ
อืมครับ
ล่าสุดทางผู้บริหารก็มีการส่งสัญญาณนะครับคุณณชัยว่าไตรมาสสี่เนี่ยจะเติบโต ตามแผนที่วางไว้นะครับ
ครับก็เขาบอกว่าปัจจุบันเองเนี่ยมีคำสั่งซื้อเข้ามาต่อเนื่อง
ครับ
นะครับทั้งกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวกับทางด้านมะพร้าวแล้วก็ธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยง
อือฮึ ครับ
นะครับขณะเดียวกันเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยช่วงประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแหละนะครับก็ได้มีการไปออกงานแสดงสินค้าในในต่างประเทศก็คือไปรถโชว์แหละ
ครับ
นะครับเพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าใหม่ที่จะมีการเปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแล้วก็จะมีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆด้วยนะครับเข้าสู่ตลาดเดิมแล้วก็ตลาดใหม่นะครับซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยมีการขยายตลาดไปแล้วมากกว่าประมาณ หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลกนะครับเก้าเดือนแรกเนี่ยย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพิ่มขึ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กำไรสุทธิ หกร้อยสาม ล้านบาทเพิ่มขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาพรวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็คาดว่ารายได้รวมจะเติบโตประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็น่าจะเป็นไปตามเป้าหมายที่ได้มีการวางเอาไว้นะครับแล้วก็ยังบอกด้วยนะครับว่าบริษัทยังคงมีความสามารถในการทำกำไรที่ดีขึ้นนะครับอืม
อืม อืมนะครับอันนี้ก็ในส่วนของ COCOCO ก็ถือว่าถ้าดูในแง่ของราคาหุ้นคุณณชัยก็ถือว่าหลังจากเข้าตลาดมาก็ถือว่าร้อนแรงนะแล้วก็ดูและที่สำคัญคือ
ครับ
ผมว่าเป็นหุ้นที่หลายคนเล่นหลายๆรอบใช่ป่ะฮะถ้าดูจากในแง่ของราคาหุ้นนะก็มีการขึ้นมาเนี่ยฮะ
อืม ใช่ครับ
ย่อลงไปแล้วก็มีกลับขึ้นมา
ครับครับก็ถ้าหากจำจับจังหวะเขาดีๆนะครับอาจจะดูตัวเลขสำคัญในการเงินอย่างเช่นตัวของ
อืมอืม อืม ครับ
พี อี ratio ดูของ B เอ่อ
อือฮึ
พี บี วี ดูอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ควบคู่เข้าไปด้วยเนี่ย
อือฮึ
นะครับก็ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับอ่าก็ดูแล้วเนี่ย
อืมครับ
พีอีก็
อือฮึ
ยี่สิบเอ็ด เท่าไม่
อืม
ไม่สูงมาก
อ่า
ไม่ได้สูงมากนะครับอ่าแล้วก็เงินปันผล
ครับ อือฮึ
ณราคาปิดเมื่อวันศุกร์เนี่ย
อือฮึ
หักหักหักดูจากย้อนหลังเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ประมาณสักเกือบเกือบ
อือฮึ
สี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
ก็
ครับ
หรูหรา
อืม
ในระดับหนึ่ง
อ่าในระดับหนึ่งในแง่
อ่าในระดับหนึ่งนะครับ
<laughs> นะครับ
นะครับราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาเนี่ยผมดู
ครับ อือฮึ อือฮึ
คร่าวๆเนี่ยเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็ถือว่า เบรกเนี่ยแนวต้านได้
อือฮึ อืม
นะครับแหมมีโอกาสไปต่อนะ
ครับ อ่าดูยอดเดิมรู้สึกจะสิบสองบาทกว่าๆใช่สั้นๆนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะ
อืม ใช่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  น่าไปน่าไปอืม
เออ เออหลายคนบอกว่ายังไม่ได้สำลักน้ำมะพร้าวนะ
อ่า
<laughs> ยัง
ครับครับ
ยังยังเขาเรียกยัง happy อยู่นะหลายๆคนที่ยัง
ครับ
happy ในแง่ของการเก็งกำไรหรือว่าการเข้าไปซื้อขายของตัวของ COCOCO อยู่นะครับในมุมของนักวิเคราะห์ครับล่าสุดดูเหมือนจะมีอย่างพอหลังจากงบออกมานะฮะอย่างบริษัทหลักทรัพย์ดาโอเนี่ยแนะนำแนะนำซื้อนะคุณณชัย
อืมครับ
ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่สิบห้าบาท
อืม
ก็ยังพอมี upside อยู่พอสมควร ขณะเดียวกันบริษัทหลักทรัพย์พายอันนี้แนะนำถือนะแนะนำเป็นโฮไว้นะครับ ราคาเป้าหมาย สิบสองบาทสามสิบ อ่าก็ดูมีความแตกต่างนะ เพราะว่าพรายเองเขามองราคาแค่
ครับ
สิบสองบาทสามสิบ ก็ถือว่าดู upside ค่อนข้างจะจำกัดนะฮะแต่ในแง่ของดาโอนี่
ครับครับ
สิบห้า บาทก็ถือว่าเปิดกว้างอยู่
อืม
ในแง่ของ upside นั่นเองนะครับนะฮะก็สำหรับ
ครับ
COCOCO นะฮะก็เป็นหุ้นที่น่าจับตาเลยทีเดียวนะครับ